มายังภันเตมหาเถรังวันทามะ มายังภันเตมหาเถรังวันทามะ มายังภันเตมหาเถรังวันทามะ
ตั้งใจฟังให้สำเร็จประโยชน์นะครับ โอวาทของพระพุทธเจ้า ก็คือโอวาทนะครับ สามารถที่จะหล่อหลอม จากคนธรรมดาสามัญปุถุชนคนมีกิเลสหนา นำไปสู่ความเป็นผู้ กิเลสบาง บางไปเรื่อยๆสุดท้ายจะหมดกิเลสได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ไม่มีโทษ ทำให้สมกับ ความที่ เราห่างเหินกันมานานเหลือเกิน ในสังสารวัฏเราได้ยินแต่คำพูดของบุคคลต่างๆมากมาย ส่วนคำพูดที่เป็นโอวาทอันประเสริฐของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น นานนับไม่ได้นะครับ ว่าเกิดมาแล้วกี่ครั้ง ที่ไม่ได้เจอมาเลยนะครับ ครั้งล่าสุดสุดท้าย ก่อนที่จะมามีโอกาสอีกทีหนึ่งตอนนี้ เราก็ไม่อาจทราบได้ รู้แต่ว่านานมาก เพราะฉะนั้นเมื่อได้โอกาสมาแล้วก็ทำให้มันสม ด้วยการ หมั่นฟัง หมั่นน้อมอยู่เสมอๆนะบางทีโอวาทของพระพุทธเจ้าก็หนัก บางครั้งก็ ไม่หนักมากนะครับ คำว่าหนักในที่นี้ก็เพื่อจะไปดัดไอ้ตัว กิเลส ที่ได้รับการอบรมบ่มเพาะสั่งสมมาช้านาน บางทีมันนานมากมันก็เลยหยาบมากนะครับ โอวาทที่จะไป กำราบไปสกัดกิเลสตัวนั้นๆก็เลยต้องหนักด้วย วันนี้ก็หยิบโอวาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ ตั้งหัวข้อไว้ว่า อย่าต้องหมกไหม้สิ้นกาลนาน พระองค์ตรัสพระคาถานี้ไว้ว่าเสโยอโยคุโลพุตโต ตัตโต อัคคิสิขูปโม ยันเจพุนเชยทุสสีโล รัตถังปินดัง อสัญญโต ก้อนเหล็กอันร้อนประหนึ่งเปลวไฟ ก้อนเหล็กที่เผาไฟร้อนมากจังกับไฟเลยนะครับ ภิกษุบริโภคยังดีกว่า ภิกษุผู้ทุศีลไม่สำรวม บริโภคก้อนข้าวของชาวแว่นแคว้น จะประเสริฐอะไร แบบนี้ก็มีนะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสโอวาทนี้ค่อนข้างหนัก ก็ปรารภกลุ่มของพระภิกษุจำนวนหลายท่านนะครับ ที่ ความเป็นอยู่มันลำบาก เกิดภัยพิบัติทาง ธรรมชาติ แล้วก็อาจจะมีโรคระบาดด้วยในสมัยนั้น แต่ตัวที่เห็นชัดก็คือภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับ อดอยากอาหารขาดแคลน ชาวบ้านก็อยู่กันลำบาก พวกภิกษุนักบวชทั้งหลายก็ลำบากไปตามๆกัน ท่านเหล่านั้นก็เลยหาวิธีเป็นอยู่ให้มัน สบายเหนือคนอื่น ด้วยการ อวดอ้าง นะ ไปพูดยกย่อง แก่กันและกันเนี่ย ให้ชาวบ้านได้ยิน ว่าภิกษุรูปนั้นเป็นพระอริยบุคคลเป็นพระอรหันต์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ชาวบ้านเขาลำบากเขาก็เลยมาคิดว่าที่พวกเราต้องประสบพบภัยครั้งนี้ก็ด้วย บาปอกุศลที่เคยทำ บุญกุศลที่เคยทำเนี่ยมันมีกำลังอ่อนบาปมันแข็งแรงขึ้นก็เลยลำบาก ตอนนี้เราได้นาบุญแล้ว เรายอมลำบาก ยอมอดเพื่อที่จะแบ่งส่วนไปทำบุญ จะได้พ้นภัยไม่ต้องประสบพบภัยแบบนี้อีกในการต่อไปข้างหน้า นะปรากฏว่าภิกษุกลุ่มนั้นก็อยู่ดีกินดีนะครับ ขณะที่คนอื่นลำบาก นะหยาบไหมครับ นี่หยาบนะ แต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเกิดกับเราบ้างไม่ได้นะ เพื่อที่จะสกัดความหยาบตัวนี้เนี่ย พระพุทธเจ้าตรัสพระคาถานี้เป็นหนึ่งใน คำสอนเป็นหนึ่งในโอวาท ที่กล่าวกับภิกษุพวกนั้นนะครับ ไม่ใช่แค่นี้นะกล่าวมากกว่านี้อีก ก็เลยบอกว่า ถ้าจะถามว่าเปรียบเทียบเนี่ย ก้อนเหล็กเผาไฟกับกินอาหารที่เขาให้ด้วยศรัทธาในอันไหนประเสริฐ ก็ตอบไม่ยากเนาะก็อาหารสิ แต่พระพุทธเจ้าบอกว่า ถ้าจะ มองอย่างคนที่รู้ยาวๆเนี่ย ก้อนเหล็กที่กินตอนนี้ ยังทุกข์แค่อัตภาพเดียว อาจจะตายหรือทุกข์ปางตายนะครับ แต่ถ้าทำตัวไม่เหมาะสมเช่นนี้ทุศีลไม่สำรวม นะบริโภคอาหารของชาวบ้านชาวโลกนี่แหละ จะต้องถูกไหม้สิ้นกาลนาน ในนรก อันนี้ คนอื่นไม่เห็นเนาะพระพุทธเจ้าผู้รู้แจ้งแล้ว ทรงทราบ นะเพื่อให้ผู้ที่ยังไม่รู้ได้รู้จะได้ระมัดระวังตัว ก็เลยมีโอวาทนี้ขึ้นมานะครับ ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่ประมาทในพระสัทธรรม ในการใช้ชีวิต พยายามเอาหลักคำสอนที่ประเสริฐ ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วนี้ มาหล่อหลอมน้อมนำจิตใจตนเอง ให้ส่วนที่มันคดของจิตใจเนี่ยค่อยๆตรงขึ้น จงยังประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่น ไตรสิกขาและกุศลธรรมทั้งหลายให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเทิน
สาธุสาธุสาธุ